ขา
มา
ว่าไงคะ
ไป พูดมา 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 พูดมาเร็ว พูด
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
นานๆทีจะได้มีวันหยุดกับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยจะไปเที่ยวกับพี่เอิร์ธนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะเที่ยวกันทั้งวันเลย วันหยุดสุดขีด รายการใหม่ไง แกชอบไหม แกชอบรายการนี้ไหม
สุดขีดไง
วันหยุดสุดขีด
ชอบมากคิดได้ไงอ่ะ
แกเคยดูปะ
เคย
รายการฉัน
แกเป็นเจ้าของรายการเหรอ
เออ อะไรอ่ะ
อ๋อคุกกี้
โอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่
อะไรงั้นนะ
ไม่เคยกินอืม
อืม
อร่อยมากเพื่อน
ว้าวโกหก
อ่ะ
อ่าวันนี้คือเราจะไปไหนกัน
ดูหนัง
ที่ไหน
เออเออ
ฮะ
เออเออ
หรอรถหรอ
ทำไม
ทาครีมไหม
เลิศ
คือเธอกับฉันไม่ได้ดูหนังกันนานแล้วเนาะ
อืมก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่านพูดตรงนะไม่มีอะไรน่าดู
ฉันไง
พูดตรงนะถ้าดูแกอะ
เคย
เอามีกี่ตา
คือถามจริงนะฉันไม่สวยหรอ
ตัวอันเนี้ยตำรวจจับวิทยฐานอะ วิทยฐานเกินคนอะ
หนูเป็นเทรนด์แฟชั่นค่ะ ไม่ดูแลเลยเจ็บมากอะค่ะ
คือจะคุณขับอยู่ในแฮตทริกเนาะ
ชุดดูหนังจริงเหรอพี่ตูน
ไม่เดี๋ยวพี่ออกไปเที่ยวเลยไง
อ๋อพี่เอิร์กไปด้วย
ใช่พี่เอิร์กก็ไปเที่ยวด้วยวันนี้อะไร
ไม่ได้ไป อะไร
ทำไมไปก็ไม่ต้องกิน
เขาส่งมาให้ฉันกิน
อะไร
ให้ไอที่กินอันเนี้ย
กินในบ้านเราไม่ได้นะคะถ้าเกิดส่งมาให้นี้ก็ห้ามให้ฉันกินด้วยแกะยังไงอะ
กินมาทั้งซอง แถมไม่ได้กินมาทั้งซองก็แหละง่าย
มันต้องมีนะคนแบบเนี้ย
ๆอืม
ในกลุ่มเนาะ
ว่าปิดไฟยังไง
แต่เราสองคนสวยมากวันนี้ว่าหวัง
แต่ไม่มีแฟนฉันพูดเลย
แปลกเนาะ
แปลกมากตลก
คือว่าคือโลกไม่เลิศอ่ะ
คือไม่รู้ไปชอบคนแบบไหนกัน
คือไม่เข้าใจอ่ะมองตรง
แต่งตัวสวยสวยมาก เหมือนจะไปไหนอะ
เขาต้องดูก่อนมัน
ทั้งคู่เลยอะ
วิตฐานแล้วเนี่ย
แม่เขาชมฉันนะคะ
ไม่ เขาต้องบอกไม่
ไม่วิตฐานสวยมากเนาะ
ไม่ได้เหมือนคนไปดูหนังเลย
อยู่ตลกบ่ายแต่งไม่ได้อย่างเงี้ย
โอ้ยแต่งประจำ
เขาเอามังกรที่วิ่งมาชน
แต่งตัวสวยมากคิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเซอร์ไพรส์
ขอบคุณนะ
เซอร์ไพร
ขอบคุณนะ
ส์เซอร์ไพรส์ค่ะวันวันหนึ่งแกพกขนตากี่อัน
หลายคู่
แล้วเมื่อกี้มันออกมาได้ยังไง
เพื่อหลุดเพื่ออะไร
เราจะไปกินกินไอศครีมค่ะทุกคน
เฮ้ยจะดีเหรอ
ใช่ไอศครีม chili chili ไอศครีมไม่เคยได้มาเที่ยวด้วยกันเลยเนาะ
มาเป็นอ่อมละ
ฮะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
ทำไมคะ
อ๋อเพราะนั้นอยู่ในกล้ากล้องนะคะเราก็ต้องเซต
คือฉันเป็นคนที่แบบเหมือนมีฟิลเตอร์อมเขียวอมอะไร
บรรยากาศ
มันมายังไงวะ ชื่ออาจจะเป็นผิวที่ง่ายต่อการรับสีเขียว
ทำไมแกไม่ใช่ลองมือสีเดียวกับฉันนะ อันนี้อันนี้เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนแล้ว
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่อันนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าตกเย็นแล้วเมื่อกี้แค่ touch up เบา
ฉันไม่เห็นเป็นเลย
ๆเออมุมนี้
สนุกไหมวันนี้
สนุกมากเลยอ่ะประสบการณ์ชีวิต เดี๋ยวฉันเก็บอันนี้ไว้ดีกว่าไว้เป็นที่ระลึก
อัดกรอบไหม
ใช่มาเที่ยว
ทำไมหน้าแกเขียว
แสงมันไม่ถึงปะ
คือมันถึงแย่กว่าเดิมมา
ฉันอาจจะเหมาะกับอยู่ที่มืดๆปะ
คือจริงๆแล้วในคลิปที่บอกว่าไปออกเดทกับแฟนอะคือกูจ้างเขาไปนะ
เออ คลิปไหน
คลิปล่าสุดที่ขอนแก่นอะ
อ๋อจะแอบจะสร้างเรื่องคอนเทนต์ ก็บอกไปว่าค่อยคุยคุยก็ได้ไม่ต้อง
พูดไปแล้วไม่มีใครเชื่อคิดว่าแต่งงานกันแล้วคนในโซเชียลอะ
คือคิดอะไรก็ได้นะแต่แต่งงานมันไม่ได้ว่าแต่งคนเดียวแต่ง คือคิดอย่างมีสติเพราะว่าเออแบบ
อย่าว่าแต่เขาเลยฉันก็คิด
คิดกับเขาเหรอ
คุยวันแรกก็คิดว่าคนนี้ได้แต่งแน่นอนเราก็มีบ้างแหละอะ
ไม่ ไม่มีนิดนึง
ก็ต้องมีนิด
นิดเดียวนะนะ
<laughs> ก็ต้องมีบ้างแหละ
คือทุกวันเนี้ยแบบหน่อย
เรื่อง
โสดไง
เอาเวลาแล้วออกไปออกงานไม่มีใครทักสะกิดอยากจีบนี่
คือก็มีแต่ก็
แอป
แอบแล้ว คือก็บอกว่าต้องดูกันไปอ่ะอันนี้ไปซื้อหวยได้นะคะสี่เก้าอุ้ยเล็บดำนะเก็บเอาใหม่นะฮะ อันนี้ฟุตใหม่นะลูกชิ้นอันนี้สี่เก้าคือไม่ได้เล็บดำคือเลยป้าฉันซื้อเนี้ยมาติดเองใช่ไหมแล้วฉันแกะเลย
มันแกะได้แต่ว่าต้องแกะกับน้ำอุ่น
ไม่อุ่นอะไรทั้งนั้นนั่งเงี้ย
ก็ต้องไม่ต้อง ไม่เจ็บ ใช้ปากกัดเลยเหรอ
อืมแล้วพอเลือดออกใช่ไหมฉันก็ไปซื้อหมูดิบมาแล้วเอาเลือดมันราด เป็นได้ไงอะไรนะ
ซอยจุ
ซอยชื่อ ฉันทานเลือดตัวเอง
นี่ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนมากิน Fire Tiger นะคะ
อืมพาเพื่อนมากิน อ๋ออ๋อ
อะไรอะไร
เปล่า เดี๋ยวเขาว่าเรา
ใครอะ
คนดูไง
ด่าว่า
โอ๊ยทำไมไม่ให้ไม้อ่ะ
เพื่อกินเองทำเองกินเอง
เอาเราก็นี่ไว้ก่อนไงปลอดภัยไว้ก่อนแม่
ไหนจะได้กินไหมเนี่ย
อ่ะนะเอาวะ
ร้อนอะ
อร่อย อร่อยเนาะ
มันกรอบเหนียวอะเป็นไข่เสือมันม่วงที่แบบ
อร่อย
เป็นเขาเรียกว่าไข่เต่าที่แพงมากอะ ร้อย
อมหวาน
ร้อยยี่สิบ
แต่ว่าข้างในเนื้อมันแน่น
แน่นสิไม่ปะ
มากไม่ถึงว่าแบบมีเนื้อให้เคี้ยวอ่ะ
อันจริงๆว่าฉันกินอันนี้บ่อยจนฉันแบบจำรสชาติที่มันร้านปกติไม่ได้แล้วอะ คือมันจะเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวต้องไปหาลองกินกว่าปะ
มันหายาก
หายากจริงมันมันต้องไปแบบแบบตามตลาดอะ
อืม เออ
คู่รักเขาก็จะแบบมาซูเวนซิ่งกันเนาะ สั่งยัง
ค่ะได้ค่ะ โหได้เอาได้ครับสั่งเลยนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วเหรอเมื่อกี้คือการสั่งเลยหรือว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้สั่งครับ เมื่อกี้เกือบแล้วเอาเดี๋ยว
มีไอติมรส sugar sugar ลูนปะ
มี ไอ้ไงซูเปอร์ซูรุมะม่วง
มันเยอะอ่ะ
เรากินมากินถ้วยน้อย
<laughs> อันนี้น้อยยัง
ๆเลยไม่หมดกินอันนี้
อันนี้น้อยยัง อุ้ยไม่เคยกินเลยครั้งแรกค่ะ
อื มกินอันนี้สิลูกเนี่ย
ไอ้คะว้าวน่ารักจังเลยหนูเอาหนูสั่งอะไรปะ
ได้จ้ะลูก
<laughs>
แต่เขาจะให้สั่งต่ออีกเรื่อง
อุ้ยหรือว่าสั่งเป็น birthday ไหม
ใครล่ะ
แล้วเขาบอกวันเกิดเรา
เขาไม่เชื่อหรอก
เอ้า ถ้าเขาเชื่อล่ะ
คือเราจะเอาอะไรมันน่ากินหรอหรืออะไร
หลอกไว้ไม่นี่ไงมันลูกเดียวเราก็มีเค้ก
คือมันน่ากินหรอ
บอกว่าวันนี้วันเกิดหนู
เออลองลองดู
อยากรู้ว่าเขาจะมี happy birthday ให้ไหม
เออ
วันนี้วันเกิดหนูอะค่ะ เอาอันนี้ เฮ้ยเราฉลองวันเกิดเราสองคนอะ
แล้วเราพูดว่าไงนะไปหาว่ามีนักร้องยังอยู่ไหม
จะมองไปที่ไหนไกลก็แกนี่ไง วันนี้วันเกิดฉันเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้ฉันฟัง
อืม น่ากินมะม่วงเหรอ
ทำไมอะ งานเป็นไงบ้างช่วงนี้
สนุก
สนุกคือ
คือฉันเพิ่งมาสังเกตเองว่าถ้าฉันไม่มีแบบคือฉันเป็นคนไม่ค่อยลงรูปใช่ป่ะแต่ช่วงนี้พอมีงานก็ได้ลงรูปบ่อยขึ้น
แล้วแล้วมาสังเกตตัวเองว่าอะไร
ว่าถ้าต้องมีงานก็ลงรูปบ่อยขึ้นไง
<laughs> แค่เนี้ย
เล่าสิ
คือถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินก็เอ้ยถ้าเขาไม่จ้างก็คือจะไม่ลงรูปเลย
ลงแต่หมายถึงว่าก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายไงขี้เกียจ
ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวทำงานก็ร้อนแล้วอะ
แกหน้าตาดีนะ
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ทำไมไม่ลงรูปโชว์ความสวยให้คนบนโลกเขาเห็น
ใช้คำว่า เน้นให้เจอใจอยาก
เอ้ยไม่เอาปะขนลุก หมายถึงว่าเจอตัวแม่มันแบบขนลุกพึงสะพรึงอ่ะ
แล้วเราพึงกันมากลูก
<laughs> เคยมีผู้ชายมาจับนมมะ
ๆ What
เฮ้ยทำไม
sexual harassment
<laughs>
ไม่มีนะอันนั้นไม่ได้เอามาจับนม
เอาเว้ยทำไมอ่ะ
ไม่ถูกต้องอ่ะ
ฉันเคยโดนไง
อุ้ย
บ่อยมากแต่ฉันก็ชอบนะ ก็ยื่นไปให้เขาจับเวลานั่งวินฉันชอบเป็นแบบเอานมกระแทกหลังเขาอะ
แล้ว ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ฉันเซ็กชวลเขาปะอันเนี้ย
ใช่
<laughs> แต่เขาก็ไม่ได้มีอารมณ์นะเขาบอกน้องทำอะไรอ่ะพี่รังเกียจ
<laughs> คือแกทำให้เขาอ่ะไม่ยุยทางเพศแกไปทำให้เขาหมด อารมณ์ทางเพศ
ไม่แกต้องพูดอย่างนี้ฉันเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดการข่มขืนเด็ก
อะไร อืม
เห็นไหมอ้าวพอเนี่ยเขาเขาก็มาลงที่ฉันมันก็เป็นการลดตัวช่วยของการข่มขืน
พูดดีๆไม่ แต่เพิ่มการโดนทำร้ายร่างกาย
ฉันเหรอ
ได้ไง
ตีฉัน
เขาอยากจะตีแกกันมากขึ้น
โอ้ยน่ากลัวฉันจะก็จะบอกตรงนี้เลยว่า
หนังเข้าละ
ยอมรับ
สามสามโมงครึ่งป่ะ
ใช่ ยอมรับว่าฉันรับงานเสริมเป็นงานใหม่
อะไร
แกจะเป็นเพื่อนฉันได้ไหม
ชื่ออาชีพอะไร
ขายบริการ
ก่อนอันนี้
แกเป็นเพื่อนฉันได้ไหม
ไม่ได้เป็นหรอก่อนอันนี้ คือคิดว่าเป็นตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันนะแกเพิ่งเป็นเหรอเพิ่งเข้าเหรอ
แกดูถูกฉันนะ
แล้วก่อน เอา
ฉันขายบริการความสวยความงาม
อืม
เออเว้ย มาแล้ว อันนี้ของพี่เอิร์ธอ้า
อันนี้ก็คือหนึ่งในความสวยงาม
อ๋อว้าว
น่าทานไหม
อืม
น่าทานไหม
อืมเขาร้อนเยอะมากอ่ะ
น่าทานไหม
น่าทานค่ะ มุมนี้เหมือนแกกินของจิ๋วอะ
ฮะ
มุมนี้แกเหมือนลงมาจากสวรรค์ลงมากินของอาหารมนุษย์อะ
คือฉันได้ยินคำพูดนี้บ่อยแล้ว ผู้ชายชอบพูด
พูดว่า <laughs> ยักษ์เทวทูตลูก
มันนางฟ้า อุ้ย beauty privilege
เดี๋ยวเขามาลอง Happy Birthday ใช่ปะหนูก็ตัดตอนแรกออกนะลูกชิ้นแบบที่ทำเป็นไม่รู้เรื่องอะ
แอปเกิน
มันเกิดฉัน
คือแอปไม่มี limit เกิน
อะไรอะ วันเกิดใครอะ ว้าย วันเกิดใครอะ
เอาแกเป่าเค้กก่อนฉันถือให้ฉันถือเป็น background ให้
ฉันขอให้
เออ
ปีหน้าฉันมีเพื่อนเยอะ
อืมจะเยอะแค่ไหน
ๆปีนี้ฉันอยู่กับเพื่อนอ้าวยังไม่ทันได้เป่าเลยดับแล้ว
คืออ๋อหรือว่านี่คือช้อนเลย เปล่า
คือฉันรู้แล้วปี
เออ
เนี่ยถ้าวันเกิดฉันจริงๆนะฉันมาคนเดียวแล้วฉันก็ถ่ายคลิป
เอาถ้าวันไหนฉันรู้แล้วถ้าวันไหนฉันรู้สึกว่าเหงาใช่ปะฉันมานี่ดีกว่า
<laughs> อย่างเงี้ย
ได้เขาร้องเพลง
เออ
อย่างน้อยก็คือสนุกอ่ะ มัน happy birthday <coughs> โอเค
เออ โอเคไหม เออวันนี้อร่อยแน่เลยอ่ะ
อืม เทียน
<laughs> ถ้าไม่บอกกินนะคะเมื่อกี้
อืม
วันหยุดสุดขีดเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะวันหยุดสุดขีดของตูนเป็นอย่างนี้
ข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ
เค้กไง
อืม
งงอะไร
เราเคยไอติมมะ อยากรู้
อืมอร่อยมากเค้กบราวนี่ มันของแกแหละ
เชื่อป่ะหลังหลังจากคลิปนี้ออกปุ๊บอะไรไหม
อืม
ตรวจบัตรก่อนขายเค้ก
<laughs>
เพราะเดี๋ยวมาสั่งเล่นกันหมดทีนี้ ล้อกันไม่ไหวไม่ไหว
จะบอกว่า
ไป
ที่บ้านนะคะบ้านเราอะชอบกินสเวนเซ่นมากคือสเวนเซ่นจ้างได้นะ
อืม
ถ้าไม่จ้างก็ส่งมาให้กินทั้งปีได้นะ
จริง
น้องก็ถ่าย story ให้ได้ทุกวันอะ
ใช่
แกชอบกินรสอะไร
มอคค่าอัลมอนด์แฟต
ของฉันกิน rum raisin ชอบกินรสนี้เพราะว่ามันมีคำว่ารัมที่แปลว่าเหล้าอ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินนะคะ อ่ะถ่ายสักชั่วโมงนึงคลิปอะ
ยาวเลยนะ เอาไง
ก็ให้มี react ในกล้อง หนังจะเริ่มแล้ว เร็วๆ
มันจะเร็วได้แค่ไหนล่ะ
คือ
มันก็เร็วตามบันไดเรื่องของมัน
คือหนังเรื่องนี้เราเคยมาดูด้วยกัน
I have some questions regarding something we're looking into. Has your mom ever gone by any other names?
What?
The strangest case I've ever seen.
There may be more than meets the eye.
There are some legit questions.
Hey, Junebug. There's actually a lot I want to talk with you about.
Oh my god, someone's here.
มันเป็นภาคที่สอง
ลูกหายไม่ได้เป็นภาคสองคนละเป็น
คือมัน
เดียวกัน
ใช่มันเป็น pattern เดียวกันแต่ว่ามันเป็นตัวคนละตัวละครคนละเรื่องราวคือเรื่องมันประมาณว่า ลูกมันหาย
ตั้งแต่ภาคแรกอะสไตล์การเล่าเขาไม่เหมือนเรื่องอื่น
ไม่เหมือนเลย
เขาจะเล่าผ่าน
ผ่านหน้าจอ
ผ่านหน้าจอใช่
มันจะผ่านหน้าจอทุกคน
เหมือนเราดูเว็บจริงๆอะ
เออทำไงอะ
เขาทำมันแบบนั้นเต็มเรื่องเกือบเต็มเรื่อง
ยังไงวะก็ที่แล้วก็เต็มเรื่องนี่
ไม่แล้วมันยังแบบมีฉากตำรวจที่แบบไม่ได้อยู่ใน
ไม่แต่นำก็เป็นฉากถ่ายจากกล้องใดๆนี่เราจะไปดูเรื่องนี้กัน คือหนึ่งที่อยากดูเพราะว่าเคยดูกับเอิร์กแล้วด้วยแต่ภาคที่แล้วดูเพราะว่านักแสดงอะแสดงในเรื่อง Euphoria เป็นซีรีส์โปรดของเราทั้งสองคนก็เลยแบบอยากดูด้วยเอาอะไรอะไม่กิน
น้ำเปล่าไม่เอาหรอ
ไม่เอา ฉันกลืนน้ำลายเอาทนอดทน คือกินน้ำกี่อย่าง ถ้าฉี่แตกกลางโรงไม่อันนี้นะคะพอเหรอ
โอ้จะกินให้อิ่มอยู่ในโรงเลย
แหมแกซื้อเยอะทุก แกซื้อน้ำเปล่าฉันด้วยดิแล้วก็เอาปาปริก้าอีกถุงก็ได้ เราเลย เอาเร็วๆอาริชาที่ใครดูเอาเองนะคะทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ อ่ะเร็วมาถือไงหมดรอดูนะ อันนี้แถมไหมคะ
แถมหมดเลยตอนเนี้ย ถ้าช่วงดึกๆเขาจะแถมเยอะ
มาเร็วเร็วเร็ว theater หนึ่ง บี เจ็ด บี หก theater หนึ่ง บี เจ็ด บี หกค่ะคุณพ่อก็ขอไปดูหนังก่อนเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังอ่ะแกไปฝั่งหนูจะเจอฝั่งหนูนะ อุ้ยจบแล้ว สนุกไหม
ไม่ดู สนุก
คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคือ คนหายแล้วก็ตามหา แล้วท่านถามหน่อยถ้าสมมติฉันหายแกจะหาฉันไหม
คืออันดับแรกก่อนนะถ้าเกินแบบสามอาทิตย์ถึงจะรู้ว่าหาย
สามอาทิตย์
เพราะแกชอบไปต่างจังหวัดแล้ว
นานก่อนอ่ะ
ไปเที่ยวมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกจะหามันในหนังปะ
คือก็หายที่สามก็คือตายไปแล้วไง
ไม่เลยจะหามันในหนังปะเข้า account ฉันอะไรเงี้ยแล้วเอาจริงๆปะรหัส ไอ จี ฉันอะไม่ยากเลย
ฉันรู้
ดูจากสไตล์แต่งตัวฉันดิ
ฉันรู้มัน
คืออะไรอะอะคืออะไร
พูดเดี๋ยวคุณก็รู้ดิ
พูดเลยดิค่ะ
ไซเบอร์เอเลียน
ไม่ใช่
เอเลียนวันเค ไซเบอร์พัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออะไรพูดดิ
ไออันนี้สวยกว่าใครในโลก .com
ตอนนั้นเราตายแล้วก็สรุปรหัสก็อายเขา หนูก็เข้ารหัสค่ะรหัสเขาอะไรคะคนสวยในโลกอะ
อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าแกหายไปนะฉันเดาเลยแกหลับ
แกก็ต้องไปไม่หรอกฉันรู้ว่าถ้าฉันหายแกจะหาฉันทันคือถ้าฉันอะหายไปใช่ไหม
เออ
วันแรกอะแกจะคิดว่าฉันนอนแสดงว่าต่อมาแกจะเคาะแล้ว
เออ
แล้วเห็นห้องฉันแบบไม่มีคนอยู่อ้าว เดี๋ยวหายไปไหน
เออ
แล้วฉันก็ไม่มีทางจะออกไปเที่ยว
เออ
ไม่มีทางไปต่างจังหวัด
เออ
ไม่มีทางไปไหนกับแฟนแกก็ต้องคิดแล้วโอ้ย
เออ
เออหายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแกปุ๊บแกหายวันแรกนะต้อยตูนไปไหนเที่ยวเหรอมั้ง
เออ
ห้าวันผ่านมาแล้วต้อยตูนยังไม่มาเหรอเออมาเที่ยวนาน เพอเผลอเป็นเดือนก็ไม่มีใครแจ้งตำรวจ คือพูดตรงนะฆาตกรสบายอ่ะ คือถ้าฆ่าแกคือสบายอ่ะ
ฆาตกรไม่ติดคุกอะ
เออคือนานอ่ะหมดอายุความก่อนถึงจะเจอ
โอ้โห
เพราะเออหายไปห้าปีมันคงไปเที่ยวกับแฟนละมั้งนะต้อ
แล้วฉันไม่มีแฟนนะ
ถ้าสมมติว่าฉันไม่เจอเบาะแสใช่ไหม
อืม
แล้วฉันก็บอกว่าเออเจอเบาะแสแล้วคนนี้แน่นอนแต่พอสืบไปแล้วแค่คุยนัดเย่เฉย ไม่มีเบาะแสต่อ
อ๋อมันเหมือนจะเกือบจะเกือบ
จบที่ คือฉันคือคิดว่าฉันหาคำตอบไปแล้วว่าคนนี้แหละ
เออ เออ
ที่มันฆ่าเพื่อนฉันแน่นอน
แล้วถ้าสมมติหาไปเรื่อยๆอ่ะฉันกลายเป็นพลิกล็อกกลายเป็นฆ่าเขา
ไม่ใช่ ได้ครับ ได้ฮะ
อ้าวอ้าวมาเลยค่ะ
หนึ่งสองสามขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาดูหนังคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ enjoy ค่ะ
ติดตามเอิร์ธแล้วก็แอลลี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คือจะบอกว่าไม่ใช่ว่า สรุปว่าติดตามไปเรื่องข่าวพีค เนี่ยตูนน้องกับคนเยอะเหมือนกันนะ ข่าวเสนอ อาเจอเบาะแสที่ร้อยอ่ะแล้วยังเป็นแค่คนคุยคำถามอยู่อ่ะไม่ได้นัดเจอกันจริงอ่ะ
ว่าวันนี้วันหยุดสุดขีด
สุดขีดเดี๋ยวห้างปิดแล้วเนี่ย
วันหยุดสุดขีดนะคะยังไงก็ Happy Valentine นะคะ
อะไรมันเลยมาแล้วตูน
เอาวันนี้มันรวมวันนะลูกรวมวันเกิดฉันวันแห่งความรัก
เอาลงมาเลย
เออรวมมาเลย
เดี๋ยวไปข้างหน้าไปเล่นน้ำดีกว่า
วันอะไร
สงกรานต์
แล้วเราก็มาดูหนังแบบว่าเหมือนฮาโลวีนอะระทึกขวัญ
เออเอ้ยโอ้
โอ้ my god
หรือว่าเขาแต่งให้เข้าธีมเป็นธีมปิด
ว้าวตอนนี้เขาเปิดไฟเยอะมากในห้างเพราะว่าเป็นอะไรช่วงเทศกาลปีใหม่
ใช่อ้าวเขาดาวห้าสี่สามสอง
อ้า วเย้ ยาฮู โอเค ไปละ bye bye ไปว้าย
ฉันว่าเนี่ยเนี่ย อุ้ย ใครจะตาย อุ้ยทุกอย่างคืออันตรายหมดเลยอ่ะ
อันตรายแต่ยังดีนะที่เราถ่ายไว้
ใช่อันนี้แหละหลักฐาน
เออเออเราถ่ายไว้
เพราะโจรมันลบไม่ได้
โจรมันลบไม่ได้นะคะ
อุ้ย
อุ้ยมอไซค์มา
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.